ทานอาหารตามสั่งทุกวันยังไงให้ผอม สนใจลดน้ำหนักพิมพ์สนใจได้คอมเมนต์ครับ หลายคนคงสงสัยว่าการกินอาหารตามสั่งทุกวันจะผอมได้ยังไง ผมมีเคล็ดลับมาบอกครับ ข้อแรกครับ ลดปริมาณข้าวลงนะเพื่อนเดิมจากเคยทาน 1 จานให้ลงเหลือครึ่งจานครับ และเพิ่มผักในมื้ออาหารเยอะๆขึ้นครับ จะลดพลังงานได้ 160 กิโลแคลอรี่ต่อมื้อครับ 1 เดือนน้ำหนักเพื่อนจะหายไป 0.7 กิโลกรัม ข้อ 2 ครับ เปลี่ยนของทอดจากหมูกรอบเป็นหมูชิ้น จากไก่กรอบเป็นไก่ชิ้น คุณจะลดพลังงานได้ 221 กิโลแคลอรี่ต่อมื้อครับ 1 เดือนน้ำหนักเพื่อนๆจะหายไป 0.9 กิโลกรัมครับ ข้อ 3 ครับ ใช้น้ำแทนน้ำมันนะเพื่อน จะลดพลังงานได้ 344 แคลอรี่ต่อมื้อครับ 1 เดือนน้ำหนักเพื่อนๆจะหายไป 1.3 กิโลกรัม ง่ายๆครับ หากเพื่อนๆทำทั้ง 3 ข้อพร้อมๆกันในแต่ละมื้อ เพื่อนๆจะลดพลังงานไป 730 กิโลแคลอรี่ต่อมื้อครับ ดังนั้น 1 เดือนน้ำหนักเพื่อนๆจะหายไป 2.9 กิโลกรัมต่อเดือน ลองเอาเคล็ดลับที่ผมบอกไปใช้ดูครับ ง่าย เพื่อนๆทำ